สวัสดีครับ เออเพิ่งตื่นเลย มา อันนี้ผมจะสอนเข้าเกม เข้าแอป หรือว่าวิธีการโหลดนะครับ นี่เราแค่ใช้แค่สามแอปนี้นะ ไม่ใช่อะไรมากเลยใช้แค่สามแอปเนี่ย ง่ายๆ หาง่ายๆ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ มา อันดับแรกให้เราเข้าอันนี้ เข้าอันตรงกลางเนี่ย เข้าไปเลยกดเข้าไปเลยครับ มันคือ App clone เนาะ App clone กดเข้าไปเลย แต่บางคนนะครับ มันจะไม่มี จี จี อ่ะ LINE RANGERS อยู่ตรงนี้ ให้เรากดไปที่รูปบวก มันก็จะขึ้นให้เราเลือกนะ นี่ เราอยากเลือกแอปอะไรลงไปเราก็เลือกไป ผมแต่ผมเลือกไปแล้วนะ ผมก็ตกลง อันดับต่อมานะครับ กด จี จี แอป จี จี นะ มันขึ้นอะไรก็กดโอเค กดอะไรก็ได้ กดตรงไหนกดไปเลย แล้วก็กดย้ำนะครับ กด start มันก็จะขึ้นอันนี้มา ถ้าไม่กด start มันก็จะไม่ขึ้นมาให้นะ ต่อมากด LINE RANGERS แล้วก็รอเข้าเกมครับ สำหรับคนที่มันขึ้นว่า LINE RANGERS มันขึ้น หกสิบสี่ บิตหรืออะไรสักอย่างอ่ะ ให้คุณลบอันนั้นทิ้ง แล้วก็โหลดอันที่อยู่ใต้ลิงก์ผมนะ โอเคไหม ถ้ามันขึ้นว่าให้โหลดแอป หกสิบสี่ บิตอะลบทิ้ง แล้วโหลดของผมใต้ล่าง โอเคนะ โอเค สำหรับบางคนที่แอปพลิเคชันโคลนมันอัปเดตเอง ลบทิ้งเหมือนกัน ให้ใช้ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างผม โอเคนะ โอเค แล้วก็รอเข้าเกม นี่มา สำหรับคนที่เปิดโปรไม่เป็นนะ กดไปที่นี่ จี จี มันจะขึ้นอย่างนี้ นี่มันก็จะขึ้น select process ให้เราเลือกไปที่ LINE RANGERS นะ รอสักสองวิ แล้วเรากดไปที่มุมขวารูปสี่รูปสามเหลี่ยมตรงเนี้ย สามเหลี่ยมนะ ย้ำสามเหลี่ยมที่มันไปทางขวา กดไปเลย แล้วก็จะต่อไปมันจะให้เลือกไฟล์ใช่ปะสำหรับสคริปต์ที่เราโหลดมา ที่ผมให้ทุกคนโหลดอะสคริปต์อะ นวพัฒน์นะ เนี่ยย้ำนะนวพัฒน์มันจะขึ้นว่านวพัฒน์ สำหรับคนที่ไม่ขึ้นนะให้กดสามจุด แล้วก็ไปหาไฟล์ที่คุณโหลดไว้ ผมเลือกนวพัฒน์ผมก็กดนวพัฒน์ ใครเลือก C Lion ก็กด C Lion ได้หมด แล้วก็กด X cut แล้วก็รอไฟล์มัน รอก่อน แล้วก็รอไฟล์มันโหลดแค่นั้นแหละ แล้วรอก่อนสักครู่ เปิดกาชาเล่นไหมเนี่ย อารมณ์ดีอยู่เนี่ย เอออืม เดี๋ยวเรารอ นี่ไง จะขึ้นอย่างนี้นะ สคริปต์ใช้สำหรับฟาร์มเท่านั้นนะ แล้วก็เข้าสู่สคริปต์ และใส่รหัสผ่าน ย้ำนะ ณวพัฒน์ นี่นะ จำนะทุกคน นี่นะ จำไว้ นะ จำไว้ กดโอเค มันก็จะขึ้น แล้วก็กดโอเค ปิด หรือใครอยากไปกด follow กด แอดเพื่อน ซื้อสคริปต์อะไร กดติดตาม YouTube ก็กดแล้วแต่คนเลยนะ แต่ผมกดไปหมดละ ก็จะขึ้นสคริปต์นะ นี่สคริปต์ มีหมดนะครับ แล้วกดโอเคไป อ่าเดี๋ยวลองไปดูสักด่าน เปิดให้ดูสักด่านเลย เอาด่านอะไร เอาเอาเอา เอาด่านนี้ก็ใช้ขนนกน้อยๆ กดไปเลยครับ ปล่อยตัวไม่มีคูลดาวน์ ศัตรูตายออโต้ ป้อมทุกสเตจไม่ยิงก็กดไปได้ ตีป้อมทีเดียวแตก ตีแรงทีเดียวตายผมไม่ค่อยอยากให้เปิดนะ เพราะมันเหมือนฝั่งตรงข้ามกับฝั่งเรามันตีเขาตายกันหมด ฝั่งตรงข้าม ตีเราตาย ฝั่งเราตีเขาตายได้ทีเดียว อย่าเถอะใช้ความสามารถเรนเจอร์เอา เอากดโอเคไป เออ แพ้ชนะ เพราะว่าชนะ เพราะมันง่าย อย่าดูนะ ปล่อยตัว รัวๆ แต่ผมแนะนำนะครับ อย่าปล่อยรัวมากนะครับ เพราะเดี๋ยวเกมจะดิ้งนะ นี่ตีป้อมทีเดียวแตก เป็นไง เป็นไง ฮ่าฮ่า อ่าเดี๋ยวคนไม่เชื่อ อีกตาหนึ่งก็ได้ โอ้โห แม่งได้กล่อง นอเห็นไหมเห็นไหม แนะนำนะอย่าไปเล่นใน พี วี พี Stage Event นะ โดนแบนมาผีไม่รู้เรื่องนะครับ โอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย